สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนป๋าเทพทนไม่ไหวข้าวของแพงคิดว่าผู้นำจะทำได้ทุกอย่าง เป็นอีกหนึ่งคนวงการบันเทิงที่มีแนวคิดสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลอย่างชัดเจนสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างเทพโพธิ์งาม แต่ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆถึงกับงงภายหลังจากที่มีการไลฟ์สดผ่านแฟนเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ โดยช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดป๋าเทพมีการระบุว่าอยากมาให้เขาด่าบ้างชมบ้างโรคจิตโดนด่าแล้วสินค้าของเรากระตุ้นไง ช่วงนี้ไม่ค่อยโดนด่าพวกนั้นมันหายไปไหนหมดไม่รู้ พวกนี้มันไม่รู้ความสุขเป็นยังไง ถ้ามันรู้มันก็หาความสุขแล้ว มันไม่มาก่อเรื่องวุ่นวายอย่างนี้หรอก จิตใจเขายังวุ่นวายอยู่ เขาอยากได้ประธานาธิบดี ตอนนี้เป็นไงหมูราคาขึ้นขึ้นทุกอย่างเลย เพราะเราไม่ได้พลิกฟื้นท้องถิ่นเราก่อนไง เราไม่มีฐานพอมีเรื่องอะไรก็ใช้จ่ายหมดก็ต้องไปกู้เขา ผมไม่ชอบเลยเอาเงินมาแจกเงินน่าจะเอาไปทำส่วนอื่น ไปลงทุนให้ชาวบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปเลย อย่าไปหัดให้คนซื้อกินเหมือนเลี้ยงลูกด้วยเงิน ไม่สอนให้ลูกเลี้ยงตัวเองได้มั่งถึงเป็นแบบนี้ เด็กยุคนี้ถึงเป็นแบบนี้ เราไม่หัดให้ลูกหลานช่วยตัวเองก่อน เวลาของมันขึ้นพ่อค้านายทุนก็ได้ พ่อค้าคนกลางได้กับได้ เราคนไทยจะไปอาศัยเขาอย่างเดียวเหรอ ต้องคอยกินอาหารจากประเทศอื่นเขาส่งมาเหรอ ตอนนี้เราเห็นแล้วบ้านเมืองบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยไม่ทัน บางทีก็ไม่ได้นึก เราคงต้องดูแลตัวเองแล้วไม่งั้นจะลำบากของขึ้นหมดเลย น้ำมันก็ขึ้นแก๊สขึ้น ผู้นำเขายังไงกันแน่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาต้องทำได้ ผู้นำต้องติดตามช่วยทันควัน ปล่อยแช่แช่มีบางฝ่ายรอจังหวะอยู่ ขึ้นโดยรัฐบาลไม่รู้เรื่องเหรอ รัฐบาลตัวเชิดเฉยเฉยนายทุนเจ้าของประเทศเหรอยังไงกันแน่ รัฐบาลต้องออกมาทำอะไรได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าประยุทธ์จะทำอะไรได้ทุกอย่าง แต่ดูๆแล้วไม่ใช่ไม่กระตือรือร้นเลย เป็นห่วงนะเชียร์มาตลอดนายกคนนี้ ต้องรีบจัดการของแพงต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการ ประชาชนจะอยู่ยังไงรัฐบาลไม่เห็นประชาชน เดี๋ยวคนเกลียดเขาจะเกลียดไปเลยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ